สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับ จากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้ก็มีนาฬิกา Casio Vintage รุ่นใหม่ล่าสุดครับ เอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน และนี่คือ Casio Standard Vintage รุ่นใหม่ล่าสุดครับ มาด้วยกันทั้งหมด สอง สีคือ สีเงินและสีทอง เอาละครับเพื่อนๆ เรามาชมความสวยงามของแต่ละเรือนกันดีกว่าว่า แต่ละเรือนจะมีความสวยงามยังไงนะครับ แบบไหนนะครับ เอาล่ะมาชมกัน สาเหตุหนึ่งที่ผมได้เลือกนาฬิการุ่นนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ชมนะคือ ผมชอบการออกแบบครับ ผมคิดว่านาฬิการุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบมาดี สวยงาม ดูหรูหรา แล้วก็ที่สำคัญหน้าจอผมชอบมากเลย ผมว่ามันดูแบบสะอาดตาดูเวลาได้ง่ายนะครับ เอาละมารู้จักชื่อรุ่นกันก่อนเลยสำหรับสีเงินจะมีชื่อรหัสรุ่นว่า นาฬิกา Casio Standard Digital Vintage รหัสรุ่นคือ A เจ็ดร้อย ดับเบิลยู เอ็ม เจ็ด เอ ดี เอฟ รหัสคู่มือเครื่องและเลขเครื่องคือ สามสี่เจ็ดสอง เอาล่ะมาชมความสวยงามกันครับ นี่ครับ เป็นการออกแบบที่ดูเรียบหรู ดูเวลาได้ง่าย สายนะครับจะเป็นสายแบบตาข่ายสแตนเลส เห็นไหมฮะ สวยมากเลย มันเด่นมากๆนะครับ รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ ด้านล่าง สำหรับสายรุ่นนี้จะเป็นสายแบบพิเศษ คือมีการใช้การชุบเคลือบสีนะครับ และสายตัวนี้เองก็สามารถที่จะปรับสายได้ด้วยเวลาที่เราใส่นะครับ เราสามารถปรับสายได้เองเลยโดยที่ไม่ต้องไปตัดสาย นี่คือความเอ่อความโดดเด่นของเขานะครับ นี่ ดูเรียบดีนะ แล้วก็ดูสวยด้วย ด้านหลังครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ ระดับการกันน้ำจะเขียนด้านหลังนะครับ คือ water resistant คือสามารถใส่ตากฝนได้ ล้างมือได้ นี่ นี่คือเรือนแรกนะครับ เรือนสีเงิน เอาละมาดูเรือนสีทองกันว่าเรือนสีทองสวยขนาดไหนนะครับ นี่คือเรือนสีทองครับ นี่สวยมากๆเลย เอาละรหัสรุ่น นาฬิการุ่นนี้นะครับ จะใช้ชื่อรหัสรุ่นว่า A เจ็ดร้อย ดับเบิลยู เอ็ม จี เก้า เอ ดี เอฟ รหัสโมดูลเครื่องและเลขเครื่องคือ สามสี่เจ็ดสอง และนี่คือสีทอง ก็เป็นสีทองที่ดูแวววาว สะดุดตา แล้วก็ดูเด็ดโดดเด่นมากๆนะครับ สายก็จะเป็นสายแบบตะข่ายสแตนเลสเช่นกัน นี่สวยมาก เดินสายได้นะครับ ด้านหลัง ตัวนี้นะครับกรอบจะเป็นเรซินสายจะเป็นสแตนเลส แว็บแรกที่ผมได้สัมผัสได้จับเลยนะ ก็รู้สึกว่านาฬิกาตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ นาฬิการุ่นนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กรัม ส่วนขนาดนะครับ วัดจากทางซ้ายไปทางขวา นาฬิการุ่นนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้า มิลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุณเอ่อคุณผู้หญิงที่แขนเล็กๆก็สามารถใส่ได้เช่นกัน คราวนี้เรามาดูจุดเด่นกันบ้างว่านาฬิการุ่นนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ วันนี้ได้สรุปจุดเด่นมาทั้งหมด สาม ข้อ จุดเด่นข้อที่หนึ่ง นาฬิการุ่นนี้ครับเป็นนาฬิกา Casio Standard ที่มีตัวเรือนที่บางมาก ตัวเรือนที่บางยังไง เมื่อดูด้านข้างครับ ตัวเรือนนะครับ นี่จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หก มิลเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่มีตัวเรือนที่บางมากๆเลยนะครับ นี่ใส่แล้วดูน่ารักมาก และจุดเด่นข้อที่สองครับ นาฬิการุ่นนี้ใช้ไฟ แอล อี ดี ครับ มีไฟพื้นหลังแบบ แอล อี ดี ทำให้ได้ความสว่างที่สวยงามมากๆ เอาละมาดูไฟกัน นี่ครับ นี่เป็นไฟสีส้ม เอ่อ ตัวเรือนสีเงินนะครับ ที่เป็นสีเงินเมื่อกี้ แล้วก็สีทองตัวนี้นะครับ จะมีไฟสีเดียวกันคือเป็นสีส้ม นี่แบบนี้เลย ก็จัดว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีไฟสวยงามมากๆ ส่วนของสายครับ จุดเด่นข้อที่สาม คือสายจะเป็นสายแบบสายแบบตะข่ายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ค่อยเห็นใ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 น Casio Standard เนี่ย มีน้อย มีน้อยรุ่นมากๆนะครับ ที่เป็นสายแบบนี้ นี่ นี่คือจุดเด่น สาม ข้อของนาฬิการุ่นนี้ครับ ในส่วนของฟังก์ชันบ้างว่านาฬิการุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ นาฬิการุ่นนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆนะครับ ดังนั้นฟังก์ชันจะไม่เยอะ อ่ะ ขอกดฟังก์ชันให้กับเพื่อนๆได้ชม ฟังก์ชันแรกครับจะเป็นการตั้งปลุกนะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้นะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถที่จะจับเวลาได้นะครับ สามารถจับเวลาแบบละเอียดได้ หนึ่งต่อร้อย วินาที กดซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้งครับ กดตรงนี้นะ สามารถใช้การตั้งค่าได้นะครับ การตั้งค่าก็ไม่ยากครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ นี่ฟังก์ชันเขาจะมีไม่เยอะ จะมีประมาณนี้เลย คือถูกออกแบบมาให้ใช้งานแบบง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ราคา อ่ะ คราวนี้ดูทั้งสองสีเลยนะครับ สีเงินแล้วก็สีทอง ตอนนี้ผมได้ไปสืบค้นราคาจากเว็บไซต์ของ robinson dot co dot th นะครับ ทั้งสองเรือนนี้ราคาเท่ากันครับ คืออยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท ราคาปกตินะ จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท ราคาลดแล้วจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ ถ้าเว็บไซต์ทั่วไปหรือร้านค้าทั่วไปอาจจะมีโปรมากกว่านั้นนะครับ อาจจะได้ราคาที่ต่ำกว่า สองพันหนึ่งร้อย บาท ลองดูนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นใหม่ล่าสุดแบบนี้ไม่มีของปลอมแน่นอนนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนะครับสำหรับนาฬิกา Casio เอ่อ Standard Vintage A เจ็ดร้อย Series นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำมากๆเลยนะครับ ลองไปใส่ดูครับตามห้างหรือตามร้านนาฬิกาทั่วไป ผมรับรองเลยว่าหลายๆคนต้องชอบแน่นอน อ่า โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ก็ขอ Review ไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่กดติดตาม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ